เออทางทางเดี๋ยวผมไปดูดูเข้าไปดูสำรวจตรงนี้ก่อน
ทางยาวอ่ะมีแน่เลย
ต้องให้จาเต้เคลียร์ ทางยาวมีป่ะ
แต่แคปวิ่งผ่านหรือเปล่าไม่รู้
มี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 
เต้อยู่ไหนอะ
อยู่ทางยาวอ่ะ มีข้างหน้าคนหนึ่ง
โอเค
ตาย โอ้
รู้สึกมันจะ
มันไกลไป
ไกลแหมเอ้ย
ผมวิ่งอ้อมมาอีกทางนะ
ผมยิงตายไปตัวนึง ผมยิงตายไปตัวนึงนะเหลือตัวเดียว
อยู่ไหนข้างในข้างในเดี๋ยวตัวเดียววะ
ไม่รู้แต่ว่าผมยิงตายไปตัวหนึ่ง
ว่าน่าจะไกลไปไกลไม่ขึ้นด้วย
โอเค พี่พี่พี่อยู่ทางนี้พี่อยู่ทางยาวพี่อยู่ทางยาวพี่กำลังวิ่งไปแบงค์
เฟซไม่ขึ้น
ผมยิงตัวฝั่งทางขวาตาย
มันอยู่อยู่ทางยาวเหมือนกัน
โอเคผมวิ่งมาผมวิ่งมาอยู่โซนยาวผมผมวิ่งผมผมโดดนะ เดี๋ยวผมอยู่ตรงศพมันเต้ผมอยู่ตรงศพมัน อันนี้ผมอันนี้ผมอันนี้ผม
อ่า แล้วนี่ใครอยู่กับผมเนี่ย
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
ผมยิงตายตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้น อยู่ข้างบนหลังตึกนะ
เล่นสามคนเล่นสามคน มันยังเหลืออีกคนหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้
นี่ผมวิ่งนะผมวิ่งโอเคโอเค
อ่า นี่มันทำเฟซเดียวผมเนี่ย
มันก็มันก็ มันก็ snipe หนึ่งอะ
อ่าเฟซเดียวกัน มันไกลไปผมยิงไกลไป
เออ
รู้รู้ช่วงนี้จน
มันไม่มีอะไรมาเลย เนี่ยมันเฟซนี่มันลำบากตรงนี้แหละมันไกลไปคือมันให้มากกว่ายี่สิบห้ามันจะง่ายหน่อย
อันนี้วิ่งไปทางเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย
ออกซ้ายมาผมออกซ้าย
เดี๋ยวผมผมลงนี่แป๊บนึงสำรวจเส้นทางก่อน
นี่นี่ผม ผมผมผมเนี่ย เดี๋ยวผมลองดูก่อนอยู่ตรงไหน
โอเค
พี่ต้นลงล่างเหรอ
ผมสำรวจเส้นทางมาสำรวจเส้นทางครับ quest เฉย
พาผมไปดูศพไปหานี่หน่อยดิ
ตี้ผมมีห้านั่นแหละแต่ว่านี่เขาไม่อยู่คนหนึ่งไงไปดิไปดิไปดิ
หมดแล้วมั้งผมว่าเนี่ย
เอ็งยิง มันยังเหลืออีกหนึ่งอ่ะถ้าถ้านับตามมันเหลืออีกหนึ่งไม่รู้อยู่ไหน
เอ้า
scav
แคปนี่ อยู่ไหนวะ อยู่ห้องอันนั้นหรือเปล่าไม่ไม่ไม่ใช่มัน
อะไร อะไร
มันน่าจะอยู่บนห้องอันนั้น
คือ คือคืออะไรหมายถึงอะไร
คนเนี่ย
อ๋อไม่รู้พี่ไม่รู้
ไปไปไหนต่อนำเลยพี่
ยังยังเหลืออย่างน้อยสองเหมือนเดิม
นำเลยนำเลย
เต้อยู่ไหนละ
เออผมอยู่ใต้ดิน
มันน่าจะอยู่ห้อง
ตามมาแบงค์มาตามมา
ไปพี่
ผมวิ่งบันไดตึ้งตึ้งตึ้ง
อ่ะมันจะวิ่งไปเต็นท์พยาบาล
โอเค
เดี๋ยววิ่งวิ่งไปซ้ายนะ
ผมอยู่เต็นท์พยาบาลเนี่ยแหละผมหลบใต้ดินทางเต็นท์พยาบาล
มีคนมีคนวิ่งเหล็กมีคนวิ่งเหล็ก
ผมผมผม
โอเคโอเค
ผมอยู่ในเต็นท์พยาบาล
โอเคโอเค
อยู่ไหนจ้าแม่สาวน้อย
ได้กี่อันแล้ววะ เควสเกล เอ่อออกได้ถ้าจะออกผมออกได้เลย แต่ยังไม่ออก
ไอ้วิ่งมา
ไม่รู้พี่อยู่ในพี่อยู่ข้างในประตูแดง
ใครเนี่ยอ๋อพี่
พี่ไง อะไรก็บอก
ตตเต้อยู่ไหนอะอ๋ออยู่นั่น
อะไรเต้อยู่ข้างหน้าไงเต้อยู่หน้าไง
สับสนเลย
สดเลยวะ
<laughs> นึกว่าพี่อยู่ข้างหน้าแล้วพี่เต้วิ่งมาแล้วคุณเต้วิ่งมาแล้วบอก มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไง
นั่นไง
อยู่ไหนมันอยู่ข้างในเหรอมันอยู่ข้างในเหรอ เอาให้ได้เต้เอาให้ได้เอาให้ได้
ผ่าน
เออแค่นั้นแหละ
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่เออสุดยอด
ได้ยินเสียงวิ่งข้างล่าง ข้างบนข้างบนหัว
พันยาแป๊บพันยาแป๊บ
มันอยู่บนหัวอะผมได้ยินเสียงวิ่งอยู่บนหัว
เอ็งแล้วเอ็งอยู่ไหนตัวนี้
อยู่ข้างนอก
เออข้างนอกตรงไหน
ตรงที่ยิงกันเมื่อกี้เนี่ยแหละ
นั่นไงมันปาระเบิดใช่ไหม
ใครใครอยู่ตรงถังแก๊สใครอยู่ถัง
ปาระ
ผมผมผมเนี่ย
แก๊สใครอยู่ถังแก๊ส
ถังแก๊สไหนวะผมอยู่ถังใหญ่เนี่ย
ถังลมถังลมอ่ะถังลมแดงๆอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่รู้ไม่รู้ สแคปหรือเปล่าไม่รู้ ผมจะวิ่งเข้าไปนะ
วิ่งเข้ามาฮะจะได้ไม่งงเลยนะเข้ามา
อ่าโอเคโอเคโอเค
เฟสอะไรวะปืนสั้นยืนรอเลย ไม่ไปไหนเลยด้วยนะ
โอเค เวทปืนพกไง ยิงอะไร
ไม่รู้คนหรือ scav
มันมีคนวิ่งอยู่บนเหล็กอะได้ยินเสียงข้างบน
scav เฮ้ยคนคนยิง
แล้ว
โอ้ไอ้ห่า
สแคปคนตรงไหน
โดนไม่ไปข้างบนข้างบนข้างบน โดน scav ยิงตาย
อยู่บนไหนมันอยู่ตรงไหนวะ
มีได้ยิน
แสดงแถวนี้เดินไม่ได้นะ เดินตัดไม่ได้
เดินตัดไม่ได้อาตัดไม่ได้
มัน มันต้องให้เข้าทางหน้าอย่างเดียวมั้ง
ใช่ใช่ใช่
ตัดได้ตัดได้เมื่อกี้ผมออกมาจาก
อ๋อตัดตัดตัดได้ใช่ปะ
เนี่ยเนี่ย หน้าเลยเนี่ย
อ๋ออ๋อมันมีมันมีป้ายเฉพาะทางขวา
ใช่ ป้ายมันอยู่ ป้ายมันลึกอยู่ แต่อืมนั่นแหละ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามันมีจุดเกิดไหนบ้างเนี่ย
ใช่ใช่
เผื่อมันคนมาดัก
เข้าฟาร์มก่อนนะผมไปเอาโดน
ไปเลยไม่มีใครยังไม่เห็นใคร
โล่งจัดเลย
ไม่เอาผมยังไม่เห็นใครไปได้ thermal อันนี้มันได้สองร้อยเมตรเหมือนเดิมหรือมันได้เยอะกว่าเดิมวะ
น่าจะเท่าเดิมแล้วมั้ง
เท่าเดิมนะ
แต่เราต้องระวังคนมา เผื่อมันมาแบบว่าเราไม่รู้ตัว เราก็รู้อยู่
เดี๋ยวอ้อมหลังไอ้นี่ก็ได้หลังตึกน่าจะมี scav อยู่ scav snipe อยู่บนเนินบนหินอะ
อ่า
อ๋อ
ผมเจอค้อนอ่ะค้อนมันเอาไปทำอะไรได้อะ
ความไปทุบ
ทำให้เอา
เอาไปทุบ
ทุบให้เอา
เก็บไม่ได้อะ
ตะกันจะวิ่งมาแล้วบอกกูนะ
อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเก็บ
เอ้ยผมเข้าผมเข้ามาแล้วเนี่ย
อ๋อโอเค
เอ็ม ไอ อี ครบยังตะเต้
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
โอ้ยเกมโอ้ยเกมกดโอ้ยของ drop โคตรดีเลย
drop ดีบอกของของ
ใช่ปะ
drop ดี รอบหน้าเข้ามาแล้วศพผมไม่มีใครเก็บเลยของ
แล้วก็
drop อย่างดี
แต่คอนอยู่ตรงไหน
อ่าอยู่บนโต๊ะฮะ
โหที่ตรวจตาเฮ้ยแสดงมันมัน
เอาเห็นละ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 
high loot เนี่ยตรงนี้เนี่ย
อ่ามันหายรู้ที่ตัวตรงตัวตา drop ดีใต้หาไป
เนี่ยสแกปมาถึงมา
เออ
อ้าวเจอของเฟสอีกแล้วผมอ่ะโอเค
มันวิ่งมา
เนี่ยผ้าสีเทา โอ้ยผ้านี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ฮะเฮ้ย
เอ้ยตุ๊กตาอ่ะ <laughs> กำลังจัดของอยู่เลยอ่ะ
ผมขอบอกว่าผมผมมีส่งรายวันพอดีอ่าบวก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อี พี หมื่นนึงน่าจะอัพเวล
ผมเจอ hand hand drive อ่ะไอ hand ไอเป็นในนี้วะไอ
ไป
แฮนดิลอ่ะไม่ต้องเอา
อ่าใช่
เดี๋ยวไม่ต้อง
เฮ้ยของ drop ดีจัดเลยอะ
ผมดอกดีเนี่ยผมได้ที่ตรวจตาได้เกมกดแล้วก็ได้ไอ้บุ๊กอะ
อ๋
บุ๊กสีม่วงอะ
อ๋อ
อ
อ๋อจะได้ในนั้นไฮรูทเลย
ไอ้
แล้วก็มีตุ๊กตามีตุ๊กตาอีกอะตุ๊กตามงกุฎอะ
ไอ้ไข
ตัวห้าหมื่นมั้ง
ไขควงสีแดงใครเจอผมผมขอนะส่งเฟซ
ได้
ไอ้ไขควงนี่เฟซอะไรวะเฟซไอ้ที่มันเป็นรูปชอลายไหมไอ้ที่ส่งห้าหกอัน
โอเค
เนี่ยผมขาดอยู่ ฟังเสียงด้วยเด้อ
อะไรวะเนี่ย แหนมเหรอ
ใส่กรอกเหรอ
ไอ้
เฮ้ยแหนมผมบอกเอาเก็บเก็บมาทิ้งผมผมมีส่งเฟซส่งเฟซ
ไอ้กรอกวะ มี quest ของไอเนี้ยของเจ
ผมผมเก็บมาแล้วฮะ
ไอ
เกอร์อะ
อาเจเออเออเออใช่เนี่ยผมผมมีส่งพอดี
ใช่ใช่
เก็บมาทิ้งเดี๋ยวค่อย
เก็บมาแล้วผมเก็บมาแล้ว
ส่งแหนมแล้วก็ต้องไปวิ่งไอเนี้ยวิ่ง street
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวิ่ง
ตรงนี้มีของกินอีกชิ้น
หาก่อนเดี๋ยวรวมกันแล้วค่อยเอามาโยนให้อ่า
เก็บเลย
มาดูตรงสนามยิงปืน
เฮ้ย ตรงนู้นมันออกไปได้เหรอ
เออเหมือนมันออกไปได้อีกฝั่งนู้นปะไม่รู้อ่ะ
ซ้ายมือนะบ้านซ้ายมือฝั่งนู้นน่ะ
เออมีเหมือนตึก
เออน่าจะออกไปได้อีกอะ
จะลองเหรอ
จะลองว่า
เออลองก็ลองดูนะ
ก็น่าสน น่าสนนะลองจะได้จะได้รู้ไง
ไม่เป็นไร
เฮ้ยอาจจะเป็นที่ออกรถก็ได้นะตรงนั้นอะ
เออเดี๋ยวลองไปดูลองไปดู
อ่า
ไปไหมไปไหม
ไปแบบไหน
ใช่เพราะว่ามันไม่มีป้ายอยู่แล้ว
ไหนอีกคนอยู่ไหนที่ว่าเก็บไอ้นั่นได้ไส้กรอก
เออผม เอ่อตอนนี้พี่อยู่ไหน
อยู่ในโกดังข้างบน
โอเคผมกำลังวิ่งเข้าไปฮะ
เนี่ย ยังไม่มีที่วิธีเรียกอะเพราะ มันมาใหม่อะ เลยยังไม่รู้เจอ
ปะมา
เดี๋ยวได้ได้
ถ้าผมตายเดี๋ยวผมตาย
มาเช็ค
เนี่ยผมมาฮะ
มา
แต่ไม่ตายก็ไม่ตาย
เช็คด้านข้างนะวิ่งตามอยู่
อ่าป้ายอะไรปะ
อ่ะมีป้ายเหรอ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี เฮ้ยน่าจะวิ่งได้
ผม
นู่นไงมันขยาย
เฮ้ยเดี๋ยว ข้างหน้ามีป้ายเห็นปะ หน้านู้น
อ่าอ่าทางขวาทางขวา
วิ่งไปแล้วอ่ะ
วิ่งมาแล้วเนี่ย
วิ่งไปไหนอะ
มีตู้มีตู้ขาวออกขวามาเนี่ยเฮ้ยนี่มีถนน
กำลังตาม
เฮ้ยน่าจะเป็นทางรถแหละตะไอ้ตะโบ มีถนนเนี่ยเห็นปะน่าจะเป็นที่ออกรถนะ
โอ้โหวิ่งถึงนู่นกันแล้ว
อ่ามีรถตรงนู้นแต่ว่าใช่รถออกวะน่าจะใช่แหละ
ลองดูลองดู
เห็นปะมีรถ
เออเออรถออกอยู่นี่ใช่
อ๋อเดี๋ยวดีเลยเดี๋ยวออกรถดีกว่าเอาค่าคาม่าด้วย เฮ้ยตะกันต้องไปวิ่งโดนอีกนี่หว่า
ใช่ใช่วิ่งโดนกลับไปเอารถ
วิ่งไปนู่นแล้วโอ้โห
ดีเบ็ดมีถังแก๊สเอาเปล่านายมาเอาเนี่ยถังแก๊สเอาไปแลกไอ้นี่แลกเกาะ
ครับไปกำลังไป
อาหารใหม่ นม
เฮ้ยแล้วรถมันไปได้ไหมเนี่ยไปยังไงวะเนี่ย
แล้วจะออกยังไงวะเนี่ย
ตรงข้ามไปเหรอ
ไม่แน่ใจไอ้ตรงนี้รั้วปิดอะต้องเปิดรั้วปะ
เออเปิดรถได้ปะ
ไม่ได้
นี่มันมีกล่องเนี่ยซ้ายมือเนี่ยเห็นปะ กล่องรู้ซ้ายมืออะ
อ๋อ มึงให้ออกรถแล้วไปไปยังไง
อ๋อกล่องมันให้ปีนมั้งผมว่า
อ๋อให้ปีน
แก๊สอยู่ไหนอะพี่
ปีนแหละให้ปีนแหละให้ปีนแหละ
ปีนออกอ๋อปีนออก
เห็นแล้ว
ออกเลยปะล่ะลองเลยปะล่ะ
ผมเหลือ quest อะเหลือไอ้นี่
เอาไปคุยดิ ได้ได้ไปคุยก่อนไป
ไปเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งกลับมาไหมอะเราลองปะ
ลองก่อนเมื่อไหร่เดี๋ยวมาใหม่อีกทีก็ได้ หรือยังไง
แต่ยังไม่ได้หยิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
quest เลยใช่ปะ
เอ่อหยิบหยิบไป quest หนึ่งอะเดี๋ยวเหลืออีกอันหนึ่งหยิบสองอัน
เอาเราไปออกนู่นก็ได้เพราะว่า อืมออกนู่นก็ได้ไปไปไปไม่เป็นไร
เอาไปออกออกนู่นได้ทำเฟซก่อนดีกว่าช่างมันนะ อย่างน้อยเรารู้ที่แล้วพอ
หรือจริงๆถ้า ตาเต้อยากออกตรงนี้ออกก่อนได้นะเพราะผม
อ๋อ
เออแต่เต้ออกก่อนก็ได้นะ ลองสักคนอะ
ไม่เป็น ไม่เป็นไรผมมี thermal จะได้รู้
อ่าโอเคโอเค เราไม่ต้องเข้าตึกก็พอ
เออเดี๋ยวเราไปทางนี้เลย
เราออกไหนเนี่ย tunnel ป่ะ
tunnel tunnel หรือไม่ก็ออก lighthouse
ออก lighthouse ก็ได้ lighthouse ใกล้สุด
มีมีมีคนตรงอันนี้ ตรงป้อมอ่ะตรงป้อมอ่ะ
เออเออถูกต้อง เนี่ยขึ้นเนินนี่น่าจะเห็นแล้วมั้ง
อ๋อออกรถมันเดินอ้อมทางนี้ออกก็ได้อ๋อโอเค
ใช่อันนี้มันทางหลัง
เออเนี่ยน่าเล่นหน่อย Shoreline ทำแบบนี้ <laughs> ผมว่ามาฟาร์มลง scav ฟาร์มแบบเนี้ยแจ๋วเลยเนี่ย
แต่รู้สึกมันทางวิ่งทางวิ่งมันไกลกันเกินอ่ะ
อืม
อืมใช่
คือถ้าคนดักก็คือเป็นเป้านิ่งเลย
มันโล่งหมดอะ
อ่า
เดี๋ยวต้องรอไอ้ตอนหิมะหายอะดูว่าหญ้ามันจะขนาดไหน
หิมะอ้าวหญ้า หญ้าน่าจะเยอะอะผมว่า
ใช่
ก็หญ้าจากที่เคยมิดหัวไม่เหลือเท่าตะตุ่มไอ้ดาน
สแคป
วูดอะ
สแคปตอนในหาย
เดี๋ยวผมขอดู
ลองดู
อื
เอ้ย
scav
ม
ยังยังมียังมียังมี
ที่ไหน scav ที่ไหน
เอ้ย
อ้าว
อะไรวะ
เอ้า
scav หรือคนเช็คหน่อย
scav